สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมนะครับโอโน Channel ครับช่องโอโน Channel นะครับวันนี้ก็ จะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูในเรื่องของรถมอไซค์ครับวัยรุ่นไทยครับ กับมอไซค์นี่คู่กันครับวันนี้นะครับมารีวิวนะครับรถมอไซค์ Honda Sonic ครับท่านผู้ชมครับหลายๆคนต้องการนะครับ วันนี้ก็มารีวิวครับ อยู่ที่ นาภูกลางครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูรถกันเลยครับ นี่ครับเจ้าของรถครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
แจ็คครับ
แจ็คนะครับแจ็ค มีสำนักไหมครับ
มีครับ
สำนักไหนครับนี่
ม.เจริญยนต์ครับ
โอ้สำนักม.เจริญยนต์ครับแจ็คม.เจริญยนต์ครับวันนี้อยู่กับ Honda Sonic ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้แต่งทรงอะไรครับ
ทรง ตั๊กแตนครับ
ทรงตั๊กแตน นะครับมีแรงบันดาลใจอะไรถึงแต่งทรงนี้ครับ สวย
ครับ
นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอะไหล่แล้วกันครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ มาดูที่เครื่องครับ อันนี้ลูกอะไรครับ
ลูกเดิมครับ
เดิมหม้อน้ำ
CB ครับ
CB ครับท่านผู้ชมครับ เอาดูซี่ครับซี่ตรง นะครับ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของปั๊มครับปั๊ม เบรกครับท่านผู้ชมปั๊มอะไรน้องแจ็ค
ปั๊มด่วนครับ
ปั๊มด่วน <laughs> นะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับดูครับ กระบอกโช้คนะครับ ไปทำมาหรือยังไงครับนี่
ซื้อครับ
สั่งซื้อ
ครับ
วันนี้ก็จะเสียงดังนิดนึงครับท่านผู้ชมครับ เนื่องจากว่าเรารีวิวใกล้ถนนเลยนะครับ นี่ครับทรงตั๊กแตนนะครับ อันนี้รถเดิมๆได้มาเดิมๆหรือซื้อต่อมือมาครับน้องแจ็ค
ได้มา ซื้อต่อมือมาครับ
ซื้อต่อมือมา แล้วก็มาแต่งตอนที่ได้มาที่แรกนี่สภาพนี้ไหม
ไม่ครับ
ไม่สภาพนี้นะครับ มาดูในเรื่องของทีนี้ดูเรื่องของคาบูครับนี่คาบูอะไรครับ
สบู่แดด
คาบูแดด นี่ครับท่านผู้ชมครับคาบูแดด นะครับกล่องอะไรนี่
กองเดิม
กล่องเดิมนะครับ ดูครับสิ่งที่ทุกคนต้องตามหานั่นคือท่อถูกไหมน้องแจ็ค
ครับ
ท่อเนี่ยของอะไรครับ
หนูลำลูกกาครับ
หนูลำลูกกานี่ครับท่อใหญ่บิ๊กบึ้มครับ ดูเนี่ยครับ สภาพเต็มๆครับมีอะไรที่อยากโชว์ตรงไหนไหม ล้อของอะไรเนี่ย
บัตรไซครับ
ล้อบานไซนะครับ แล้วก็ดุมโอ้โหดุมย่อ
ครับ
โอ้สุดยอด นะครับนี่ ถังน้ำมันด้วยบอกว่าดูถังได้ไหมน้องแจ็คเปิดให้ดูหน่อยดูเลย
ได้ครับ
นะครับ น้องแจ็คกำลังเปิดนะครับนี่ ถังน้ำมันครับท่านผู้ชมครับ ถังของอะไรเนี่ย
ถังมีเนียมครับ
ถังวีเนียมนะครับนี่ครับสภาพรถ ตอนนี้น้องแจ็คอายุเท่าไหร่ครับ
16ครับ
คันนี้คิดว่าจะขับต่อไปอีกนานเท่าไหร่
นานครับ
นาน นะครับผมโอ้โหครับท่านผู้ชมปั๊มเบรกก็เดิมครับ
ครับ
โอ้มาดูปั๊มคลัตช์ของอะไรเนี่ย
ไม่รู้ครับ
ไม่เคยเห็นพี่ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ
ครับ
ไม่เคย <laughs> เห็นครับแต่ว่าก็ ทรงสวยครับใครที่ชอบสนใจนะครับนี่ก็คือเครื่องเรื่องของ รถแต่งครับของวัยรุ่นที่นาโพกลางครับของน้องแจ็คนะครับ โซ่ของอะไรนี่ โอซากิ น่าจะนะครับสีสนิมหรือทำสีเนี่ยครับ
จำสีครับ
ทำสีนะครับนี่ครับเรื่องของโซ่ครับสเตอร์หน้าเท่าไหร่ครับ
14ครับ
ข้างหลังอ่ะ
32
ตอนนี้น้องแจ็คนี่วิ่งมาเนี่ยรถคันนี้วิ่งอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
120ครับ
120ด้วยความชอบใช่ไหม
ครับ
ด้วยความชอบคือเราไม่ได้แต่งแรงถูกไหม
ครับ
เราไม่ได้แต่งแรงครับรถคันนี้น้องแจ็คบอกว่า ไม่ได้แต่งแรงนะครับแต่ว่าคือเอาความสวยงามในความสไตล์ของตัวเองถูกไหม
ครับ
นี่ครับให้ดูครับโซนิก ครับท่านผู้ชมครับโซนิก Honda Sonic อันนี้ รู้ไหมปีอะไร
ไม่ครับ
ไม่รู้ปี นะครับไม่เป็นไรครับมันเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับคลิปนี้ก็ต้องแนะนำนะครับว่ามันคือความชอบของส่วนบุคคลนะครับไม่ใช่ว่าอุ้ยทำไมไม่แต่งแบบนั้นไม่แต่งแบบนี้นะครับนี่คือความชอบ ของน้องแจ็คนะครับในการแต่งรถนะครับเราจะไม่บอกว่าเฮ้ยแต่งนู้นไม่สวยนู้นไม่สวยนะครับนี่ก็คือเราอยากนำเสนอว่าที่นี่เราแต่งแบบนี้คือความชอบ
รถที่ล้าง
นะครับแล้วก็เป็นรถใช้งานจริงๆนะครับ น้องแจ็คมีอะไรพูดไหม
ก็ มีใช้มีเนียม
<laughs> โอ้อ๋อลืมไปคันนี้ ลดน้ำหนักลงถูกไหม
ครับ
ลดน้ำหนักลงด้วยการใช้
ท้ายมีเนียม
ท้ายมีเนียมนะครับนี่โครง
แล้วก็ถังมีเนียม
ถังมีเนียมลดน้ำหนักลงนะครับทำให้รถเบาขึ้น ก็คือลูกไอเรื่องของลูกสูบไม่ได้เปลี่ยนใหม่
เดิมแคม
เดิมแคม
แต่ง
แต่ง
ของเฮงสุพรรณ
นะครับท่านผู้ชมผมก็จะบอกท่านผู้ชมว่าผมไม่ค่อย มีความรู้ในเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์มากเท่าไหร่นะครับแล้วก็อะไหล่ทุกวันนี้นะครับมันก็จะมีมากมายเกิดขึ้นมากมายนะครับก็อยากนำเสนอครับเห็นรถสวยๆเห็นรถแปลกๆแปลกตานะครับก็เลยเอามานำเสนอให้ท่านผู้ชมนะครับได้ดูกันว่า บุคลิกการแต่งเนี่ยของแต่ละที่เนี่ยแตกต่างกันอย่างไรอันนี้ก็วันนี้นะครับต้องขอบคุณน้องแจ็คนะครับขอบคุณน้องแจ็คที่ให้มาดูรถนะครับ
ครับ
มีอีกคันไหม
มีครับ
เดี๋ยวมารีวิวกันใหม่เนาะ นะครับนี่ก็คือขอบคุณน้องแจ็คครับกับ Honda ตั๊กแตนนะครับท่านผู้ชมผมกับน้องแจ็คนะครับ คลิปนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับน้องแจ็คสวัสดีครับ